สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ แนะนำเจ้าแบตตัวหนึ่งนะครับนี้ผมไม่ได้โฆษณานะครับ เป็นแบตที่ผมจะเอามาลองทดสอบใช้นะครับ จริงๆผมก็ใช้ Liitokala นะครับใช้ Vapcell ใช้หลายๆรุ่นมาพอสมควรนะครับ ทั้งแบต OEM ต่างๆนะครับ ก่อนที่ผมจะเลือกเอาไว้ใช้งานนะครับ สิ่งสำคัญของผมเลยนะครับ ผมจะต้องมีการ test discharge นะครับ test ความจุต่างๆนะครับ ซึ่งผมได้ก้อนนี้มานะครับ เป็นโฉมของปีนี้นะครับ เป็น Liitokala นะครับ LII 51S นะครับ ความจุที่เขา cer ไว้ครับ 5,100 มิลลิแอมป์นะครับ 3.7 โวลต์หรือ 18.8 วัตต์อาวนะครับ เขียนไว้ครับ Max Continue Discharge 20 แอมป์นะครับ Max Continue Discharge หมายความว่านะครับ มันคายกระแสได้ต่อเนื่องนะครับ หรือจ่ายกระแสได้ต่อเนื่องเนี่ย 20 แอมป์นะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ จนกระทั่งความจุของแบตมันหมดเลยนะครับเขาเรียกว่า Max Continue Discharge คือจ่ายต่อเนื่องนะครับ ส่วน Peak ก็คือจ่ายได้สูงสุดเท่าไหร่ แต่อาจจะเป็นช่วงสั้นๆนะครับ Peak อาจจะเป็น 20 25 30 แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าต่อเนื่องจริงๆเนี่ย 20 แอมป์เนี่ยเขาทำได้นะครับ นี่คือเขา cer ไว้นะครับ การที่จะ test continue discharge นะครับ เรา test สัก 1 นาที 2 นาทีแล้วเครื่อง test แบบนี้มันไม่สะดุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้อง test จนขนาดแบตหมดเกลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเราจะ test ความจุนะครับเราก็สามารถตั้งได้สัก 0.2 C นะครับ 0.2 C ก็คือตั้งให้มันดึงกระแสนะครับประมาณ 20% ของความจุที่ cer ไว้ ก็ปล่อยให้มันดึงไปเรื่อยแล้วก็ตั้ง cut off อยู่ประมาณ 2.5 โวลต์นะครับ แล้วเราก็มาดูความจุว่ามันไปเท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ เวลาเราจะ test ความจุก็สัก 0.2 C เท่านั้นพอนะครับสำหรับก้อนนี้นะครับ ผมก็จะอันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะ test ความจุของมันก่อนนะครับ โดยผมจะใช้เครื่องเจ้านี้ครับ เป็นเครื่อง test discharge ที่ผมซื้อมานะครับ ไว้ test นะครับ ใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง ให้มันดึงกระแสที่ประมาณสัก 2 แอมป์นะครับ นี่นะครับ 2 แอมป์นะครับ 2 แอมป์แล้วจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ค่าเก่าๆออกก่อนนะครับ ซึ่งเป็นผลการทดสอบของผมก่อนหน้านั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ค่าก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เคลียร์ค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตั้ง discharge ที่ 2 แอมป์นะครับใส่เข้าไปบวกลบนะครับ ต่อ temp นะครับ ต่อเข้าไปเรียบร้อยนะครับ จะเห็นแบตตรงนี้นะครับ มีแรงดันอยู่ที่ประมาณ 4.17 โวลต์นะครับ ผมตั้ง cut off อยู่ที่ 2.5 โวลต์ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ discharge ทิ้งไว้เลยนะครับนะกดแล้วครับ 2 แอมป์นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้พัดลมมันจะไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันดึงกระแสที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ประมาณ 2 แอมป์นะครับ พัดลมผมจะติดก็แต่เมื่อมันดึงกระแสประมาณ 3 4 5 แอมป์ขึ้นไป คือว่าแอมป์สูงนะครับ มันก็จะระบายความร้อน ตรงนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่มีการดึงกระแสนะครับ มันมีการดึงเห็นไหมครับ แรงดันมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมีการคายประจุออกไปถูกไหมครับ ตรงนี้ current เนี่ยมันหมายความว่าตอนนี้เครื่องของผมเนี่ยกำลังดึงกระแสนะครับ ออกมาจากตัวแบตนะครับ นี่ครับผ่านลวดเส้นใหญ่ๆนะครับ ออกมาอยู่ที่ประมาณ 2 แอมป์นะครับ หรือคิดเป็นวัตต์ก็ประมาณ 8 วัตต์กว่าๆนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ พอเวลาผ่านไปนะครับ ตัว capacity มันจะถูกนับไปเรื่อยนะครับ เมื่อถึง 2.5 โวลต์นะครับ ผมก็จะให้มันตัดนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อ save แบตไม่ให้มันเสียนะครับ ไม่ให้ลูกนี้มันเสียนะครับ สัก 2.5 มันก็จะตัดนะครับ เพื่อแล้วก็เราก็มาดู final ล่าสุดนะครับ ว่าความจุมันออกมาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ cer ไว้ที่ 5,100 มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้อาจจะใช้เวลานานมากๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายตอนจบเลยให้ดูนะครับ ว่าความจุของก้อนนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ รวมถึง step ต่อไปด้วยนะครับ ซึ่งก้อนแบตเนี่ยมัน cer เอาไว้ว่ามันสามารถ max continue discharge นะก็คือ continue discharge ได้ต่อเนื่องเลย 20 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะมา test step ที่ 2 ให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ผมขออนุญาต ข้ามขั้นตอนไปขั้นตอนสุดท้ายตอนมันจบเลยนะครับ ว่าความจุออกมาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ
นี้ก็ผ่านไป 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ความจุนะครับออกมาอยู่ถึง 5,300 นะครับ 5,322 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าสูงกว่าสเปคที่ตั้งไว้พอสมควรเลยนะครับอาจจะนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แรงดันมันก็จะปรับตัวขึ้นมารักษาระดับอยู่ที่ประมาณ 3.3 โวลต์นะครับ หลังจากที่เราตัดไปแล้วนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ นอกจากความจุจะเยอะถึง 5,300 แล้วนะครับ discharge ได้สูงนะครับ ความจุเต็มนะครับ โอเคมากๆเลยนะครับ สุดยอดครับ แบตรุ่นนี้ถือว่าผ่านครับผม มันเหมาะที่จะเอามาใช้ในงานลำโพงได้อย่างสบายเลยนะครับ
โอเคครับ มาดู step ที่ 2 นะครับ ผมจะ test discharge นะครับที่ 20 แอมป์เลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เขาบอกว่า max continue discharge 20 แอมป์นะครับ step แรกผม test ความจุไปแล้วนะครับ ผมจะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ step ที่ 2 นะครับ ผมจะมาดึงนะครับ กระแสดูนะครับว่าที่เขา cer ไว้ 20 แอมป์เนี่ย มันจะวิ่งต่อเนื่องได้จริงไหมนะครับ การ test continue discharge นะครับ เดี๋ยวเรา run สัก 1 นาทีเนี่ยก็พอจะรู้ได้แล้วครับว่ามันทำงานต่อเนื่องได้ไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ชาร์จประมาณ 4.1 โวลต์แล้วนะครับ จริงๆมันเต็มอยู่ประมาณ 4.2 กับ 4.1 ก็พอจะดึงได้แล้วครับ อ่ะ มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับนะเห็นไหมครับ นี่แรงดันเขานะครับ 4.167 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้แน่นแล้วก็ test discharge กันเลยครับ โอเคครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมตั้ง discharge เอาไว้ที่ 20 แอมป์นะครับ ย้ำนะครับว่า 20 แอมป์นะครับ ตัวแบตมีความจุอยู่ที่ 5.1 แอมป์อนะครับ แต่ว่าความสามารถในการจ่ายกระแสของเขานะครับ cer เอาไว้ที่ต่อเนื่อง 20 แอมป์นะครับ นั่นหมายถึงว่าเขาสามารถจ่ายกระแสได้ 4 เท่าของความจุของเขานะครับ มาดูเลยครับ ตอนนี้ผมตั้งที่ 20 แอมป์นะครับ ตรงนี้ครับ ตัว cap ความจุเนี่ยมันจะนับไปเรื่อยนะครับ เมื่อมีการดึงกระแส ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจครับ ผมจะลองทดลองแค่ 1 นาทีพอนะครับ ไม่ได้ดึงต่อเนื่องขนาดนั้น เพราะว่า 1 นาทีเนี่ยเราก็พอที่จะรู้แล้วครับว่าแบตเนี่ยทำงานได้ตาม cert เข้ามา 20 แอมป์นะครับ ส่วนความจุทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง cut off อยู่ที่ 2.5 โวลต์ครับ เดี๋ยวเรามา test กันดูเลยนะครับ กด start นะครับ พัดลมติดนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ current ตรงนี้นะครับ คือตอนนี้ดึงกระแส 20 แอมป์นะครับ 20 แอมป์ ผมจะ test ไปแค่ประมาณ 1 นาทีเท่านั้นครับ ถ้า 1 นาทีไม่มีการสะดุดไม่มีการตัดแสดงว่ามันทำงานได้จริงๆครับ แบตตัวนี้แรงพอตัวเลยนะครับ นะครับ ค่า battery resistance นะครับ internal resistance นะครับ อยู่ที่ประมาณ 19 มิลลิโอห์มครับ ถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับ แบตตัวนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ cap มันก็จะนับไปเรื่อยๆครับ นะครับ ผมจะ test แค่ 1 นาทีนะครับ ย้ำนะครับ แค่ 1 นาทีเท่านั้น โอ้สุดยอดแล้วครับ ดึงที่ 20 แอมป์ได้นะครับ สุดยอดมากๆครับ ต่อเนื่องได้ไม่มีสะดุดนะครับ สุดยอดครับ แถมให้เลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มไป 25 เลยดีกว่าครับ 20 แอมป์ได้แน่ๆนะครับ ผมหยุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปเพิ่มที่ 25 แอมป์นะครับ ดูนะครับเขาจะได้ไหมนะครับ 25 แอมป์ 25 ก็ยังได้นะครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดนะครับ แต่ 25 มันเกินสเปคเข้าไปนะครับ ผมจะไม่ได้ต่อเนื่องนะครับ เอาเป็นว่ามันดึงได้ แสดงว่าแบตตัวนี้แรงพอตัวเลยครับ แรงสุดๆนะครับ สุดยอดมากครับผม ครับสำหรับข้อสรุปของแบตรุ่นนี้นะครับ เป็นแบต Liitokala นะครับ Liitokala เป็นรุ่นที่เขาออกมาใหม่ปีนี้นะครับ โดนเข็มสะกิดนิดนึงครับ ไม่เป็นไรนะครับ เป็นรอยนิดนึงนะครับ แบตก็จะอุ่นๆนิดนึงครับ อุ่นๆหน่อยนะครับ อุณหภูมิก็ประมาณ 38 39 เพราะว่าเขาดึงกระแสสูงมากครับ ผมลองดึงที่ 1 นาทีต่อเนื่องนะครับ ไม่มีปัญหาเลยครับ ไม่ตัดนะครับ แบตไม่ตัด เครื่องไม่ตัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ รุ่นนี้นะครับ ดูเอาไว้นะครับ นี่ครับ เซอร์ไว้ 20 แอมป์นะครับทำได้ครับ ความจุผ่านนะครับ discharge 20 แอมป์สบายๆครับ โอ้แบตรุ่นนี้แจ่มเลยครับ เลือกถูกแล้วครับที่เลือกมาใช้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ FC ช่องผมนะครับ ขอบคุณมากครับ